ไปพี่ไปส่ง
แม่ไม่เป็นไร
โอ้ไปส่งเร็ว
วินอยู่ตรงนี้เอง
ไม่ใช่พี่จะนั่งคุย
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ต้องเขินหรอก
ไม่เอาค่ะพี่
ไป พี่ไปส่งพี่ไปส่ง
ไม่เอาไม่เอาพี่
ไม่ใช่พี่ไปส่งเฉยๆปะ
ไม่เป็นไรหนูกลับเองได้
ไม่เอาขอไปส่งได้ไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่พี่เราจะคุย
โอ้ไม่
โอ้พาพี่อาย
หนูอยากกลับเอง
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
พี่ก็ไปดีๆเออขอไปส่งขอไปส่ง
ไม่เป็นไรหนูขอกลับเอง
ไม่ใช่ขอไปส่งขอไปส่ง
ไม่เป็นไรพี่
เอาพี่ขอไปส่ง
คือกลับได้
อ่ะเออพี่ขอไปส่ง
ไม่เอาพี่
เออพี่ขอไปส่งไม่เป็นไร
พี่ไม่เอา
พี่จะคุยเฉย
เรื่องนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่นำมาเตือนภัยสำหรับผู้หญิงหลายคนที่ต้องเดินกลับบ้านเพียงลำพังคนเดียว ซึ่งต้องบอกว่าก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็ฉุดเธอขึ้นบนรถบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้าน แต่เธอนั้นก็มีสติดีเป็นอย่างมากได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้นั้นเกิดขึ้นระหว่างที่เธอนั้นเลิกงานแล้วก็กำลังเดินไปขึ้นวินแล้วก็กลับบ้านของตัวเองแต่ก็ถูกชายซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้จักเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาแต่ไหนและก่อนหน้านี้นั้นก็ไม่เคยพบเจอกับเขา เข้ามาปาดหน้าเธอก็พยายามที่จะบอกปฏิเสธไปว่าไม่ไป แต่มันก็ยังตามตื้ออยู่อย่างนั้นซึ่งจากกรณีที่มีผู้ที่ใช้ Facebook นามว่าโรเบโต เอสโคบาซึ่งได้โพสต์คลิปจำนวน2คลิปความยาวสักประมาณ2นาทีได้ก็คือตามที่ทุกคนนั้นเห็นภาพมีชายคนหนึ่งขับรถเข้ามาพูดคุยคุกคามกับหญิงคนดังกล่าวซึ่งเธอนั้นกำลังที่จะกลับบ้านโดยชายคนดังกล่าวนั้นก็พยายามที่จะไปส่งเธอและยังคงขับรถขี่ติดตามเธอปาดหน้าเธอไปโดยเขานั้นได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ใครที่รู้จักไอ้นี่หรือเป็นพี่น้องกับมันใครรู้จักก็ช่วยติดต่อผมมาทีหรือรู้จักบ้านก็ช่วยติดต่อผมมาหน่อยซึ่งหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ออกไปก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมากโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 25 เวลาสัก 2 ทุ่มได้บริเวณซอยผูกมิตรตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการล่าสุดทางด้านของผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปพบกับนางสาววนิดาซึ่งเธอนั้นก็มีอายุเพียงแค่ 19 ปี เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นโดยเธอนั้นได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่าในช่วงนั้นก็เกิดขึ้นประมาณสัก ตอนหัวค่ำตอนที่เธอนั้นเลิกงานแล้วก็จะเดินทางกลับเพื่อที่จะมาขึ้นวินตามปกติ ปกติแล้วเธอนั้นก็จะมากับรุ่นน้องแต่วันนี้นั้นเธอต้องมาคนเดียวพอมาถึงที่จุดเกิดเหตุผู้ชายคนดังกล่าวนั้นก็ได้ขับรถมาจอดตัดหน้าตน ในตอนแรกตัวเองนั้นก็คิดว่าเขานั้นจะจอดเพื่อที่จะพูดคุยโทรศัพท์ตัวเองก็เลยได้เดินเลยไปแต่เขาก็พยายามที่จะเรียกตัวของเธอตอนนั้นเธอก็คิดว่าเขานั้นอาจจะแค่แซวจึงไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินต่อไป และหลังจากนั้นเขาก็ได้ขับรถมาดักข้างหน้าตนอีกรอบหนึ่งและพยายามที่จะขอช่องทางการติดต่อต่างๆของเธอตัวของเธอนั้นบอกไปว่าไม่มีและก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเขาก็ยังคะยั้นคะยอที่จะขอแล้วก็มีการดึงตัวของเธอ จนเธอนั้นต้องสะบัดมือออกจากเขาแล้วก็รีบเดินตรงไปในที่ที่มันสว่างแต่เขาก็ยังคงขับรถมาจอดตัดหน้าของเธออีกรอบหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะดึงเธอขึ้นไปบนรถแล้วก็บอกกับตัวเธอว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้าน ตัวเองก็พยายามที่จะเรียกวินแถวนั้นแต่ลุงวินก็คิดว่าเธอนั้นรู้จักกับผู้ชายคนนี้ซึ่งเธอยืนยันว่าเธอนั้นไม่ได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย ตอนนั้นต้องบอกว่าตัวเธอนั้นตั้งสติได้แล้วก็มีการอัดคลิปเพื่อที่จะเป็นพยานหลักฐานแล้วก็มีการพูดบ่ายเบี่ยงก็คือการให้ช่องทาง ทางโซเชียลไปมั่วๆเพื่อที่จะออกจากเหตุการณ์นั้นไปก่อนเพราะว่าถ้าตัวเองตอบปฏิเสธไปหรือว่าไม่สนใจกลัวว่าผู้ชายคนนั้นมันจะมีอาวุธเข้ามาทำร้ายตัวของเธอได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเหตุการณ์นี้นั่นเกิดขึ้นที่สมุทรปราการก็ถือว่าในตรงนั้นมันเป็นชุมชนไม่ได้เปลี่ยวมากมายระหว่างที่เกิดเหตุถ้าทุกคนสังเกตก็จะมีคนขับรถผ่านไปผ่านมามีแสงไฟฟ้าสว่างแต่มันก็กล้าที่จะกระทำอย่างนี้ไม่เกรงกลัวอะไรเลย และที่สำคัญเวลาที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ช่วงหัวค่ำซึ่งไม่ได้ดึกอะไรเลยและภัยอันตรายแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้ามาตรวจขันเข้มงวดแล้วก็ตามล่าหาไอ้ผู้ชายคนนี้ให้ได้โดยเร็วเพราะว่ามันเป็นภัยอันตรายเป็นอย่างมากไม่เช่นนั้นแล้วมันอาจจะไปก่อเหตุการณ์แบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกไม่ต้องรอให้เหตุนั้นมันเกิดก่อนเพราะเธอมีทั้งคลิปมีทั้งภาพทุกอย่างก็น่าจะจับตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีได้ในข้อหาคุกคามบุกรุกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าเธอขึ้นรถไปหรือว่าโดนจับตัวไปเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเธอปิดท้ายกันเลยครับ
ค่ะพี่
ไปพี่ไปส่ง
แม่ไม่เป็นไร
โอ้ไปส่งเร็ว ไม่ใช่พี่จะนั่งคุย
วินอยู่ตรงนี้เอง ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ต้องเขินหรอก
ไม่เอาค่ะพี่
ไป พี่ไปส่งพี่ไปส่ง
ไม่เอาไม่เอาพี่
ไม่ใช่พี่ไปส่งเฉยๆปะ
ไม่เป็นไรหนูกลับเองได้
ไม่เอาขอไปส่งได้ไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่ให้พี่ไปคุย
โอ้ไม่
โอ้พาพี่อาย
หนูอยากกลับเอง
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
พี่ก็ไปมึงดี ขอไปส่งขอไปส่ง
ไม่เป็นไรหนูขอกลับเอง
ไม่ใช่ขอไปส่งขอไปส่ง
ไม่เป็นไรพี่
เอาพี่ขอไปส่ง
คือกลับได้
อ่ะพี่ขอไปส่ง
ไม่เอาพี่
พี่ขอไปส่งไม่เป็นไร
พี่ไม่เอา
พี่จะคุยเฉย
คุยเดี๋ยวพี่ทักหาหนูก็ได้ ฮะ
ๆไหนทั้งไง ลองท้ายก่อน
พี่ก็กดติดตามก่อนแล้วก็กดส่งข้อความมา
ก็ลองท้ายก่อน
พี่ก็พิมพ์มาเลย
พิมพ์มาว่า ชื่อ
ชื่อ ก็ได้อะไรเงี้ย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆพิมพ์
หนูชื่อซิม
ปอ ไม่ได้ชื่อปอนะ
ใช่ไม่ปลอม
พิมพ์ไหนดูดิไหนดูดิไม่ต้องวิ่งเนี่ยพี่ขอไปส่ง
ไม่เป็นไรหนูไปเองหนูอยากกลับเอง
ไม่เอาพี่ขอไปส่งนะ
เดี๋ยวพ่อแม่หนูว่ามอเตอร์ไซค์คันนึงค่ะ
ไม่ใช่ก็ไปไม่ถึงไง เนี่ยไหนดูดิขึ้นยัง ไหนดูดิ ไหนดูดิขึ้นยัง
ขึ้นแล้วเดี๋ยวหนูตอบ
แล้วเราจะเจอกันตอนไหนอะ
อ๋อเดี๋ยวก็เจอเลยพี่
บอกก่อน บอกก่อนบอกก่อน
หนูทำงานอยู่แถวนี้
ทำไหนอะ
นี่ตรงโกดังนี่เอง
เอาแล้วจะเจอได้ไงอะ ไม่ต้องไปพี่ไปส่ง
ไปไม่เป็นไรพี่หนูกลับเองหนูอยากกลับเอง
ไหนไหนพี่ดูก่อนไหนดูพี่ดูก่อน รับยัง
ไม่เดี๋ยวหนูกลับไปรับที่บ้านมันก็นั่นแหละไอจีหนูไม่ได้หนูไม่มี
ขอเบอร์ไม่ได้เหรอ ไลน์ดีกว่า
ไม่เอาหนูไม่เล่นไลน์
ได้ด้วยเนี่ย
หนูเหรอ
ไม่ได้ถ้าพี่จะทักเจอไง
อ๋อพี่ก็ทักมาเลยเดี๋ยวหนูกลับก่อน
เออ
ค่ะ
วันนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
ก็คือวันนั้นหนูเลิกงานนะคะจากตรงที่หนูทำงานทีนี้หนูก็เดินออกมาปกติหนูจะเดินออกมาขึ้นวินแต่ปกติแล้วหนูจะมากับรุ่นน้องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นรุ่นน้องหนูกลับกับเพื่อนหนูก็เลยมาคนเดียวและทีนี้หนูก็เดินมาเรื่อยๆแล้วจังหวะตรงที่มันเป็นที่จอดรถเยอะๆอะค่ะมันเป็นรถที่เขาเอามาจอดกันแต่ว่ามันไม่ได้มีคนอยู่ทีนี้เขาขับรถจากข้างหลังหนูอะค่ะแล้วก็ตัดหน้าหนูเลยแล้วเขาก็จอดที่แรกหนูคิดว่าเขาจะรับโทรศัพท์หรือว่าอะไรหนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็เดินเลยเขาไปเลยทีนี้เขาก็เรียกหนูประมาณว่าเธอเธอเธอหนูก็คิดว่าคงแซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สนใจอะไรหนูก็เลยเดินมาอีกทีนี้เขาก็ขับรถจากตรงที่เขาจอดดักหนูตอนแรกเขาก็ขับตัดหน้าหนูอีกรอบนึงแล้วเขาก็พยายามขอไลน์ขอเบอร์ขอไอจีหนูหนูก็บอกว่าหนูไม่มีหนูไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเขาบอกขอเบอร์ได้ไหมได้ไหมทีนี้เขาก็ดึงหนูทีนี้หนูก็เลยแบบสะบัดออกแล้วหนูก็เดินมาตรงที่ที่มันสว่างกว่านี้เขาก็จอดตัดหน้าหนูอีกรอบนึงรอบที่สองแล้วเขาก็ดึงหนูเลยพยายามดึงหนูขึ้นบอกว่าจะไปส่งจะไปส่งให้ได้ แล้วตอนนั้นหนูพยายามเรียกลุงวินนะคะเพราะว่ามันยังพอมีคนอยู่หนูก็เรียกวินวินว่าให้มารับหนูแต่ว่าลุงวินเขาก็คิดว่าหนูอะรู้จักกับคนที่เขา พยายามทำร้ายอะค่ะก็คือแบบพยายามฉุดหนูนั่นแหละค่ะก็คือคิดว่ารู้จักกันคุยกันแต่ว่าหนูอะไม่ได้รู้จักกันก็คือพยายามเรียกแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ลุงวินเขาก็ว่าทำไมยังไม่มาแบบออกมาสักทีอย่างเงี้ยค่ะเขาเพราะว่าเขาคิดว่ารู้จักกันตรงนั้นก็คิดว่าหนูรู้จักกับเขาแต่ว่าหนูไม่รู้จัก
อืม อืม
ใช่แล้วก็ไม่เคยแบบมีรู้จักกันการส่วนตัว ทีนี้หนูแบบหนูก็เลยพยายามอัดคลิปแล้วก็พยายามบ่ายเบี่ยงแบบให้ IG ให้อะไรไปมั่วๆก่อนเผื่อว่าถ้าสมมติว่าเขาทักมาจริงๆเราก็จะได้แบบบล็อกหรืออะไรก็ได้พี่เพราะว่าตอนนั้นคือเขาแบบตัดหน้าหนูอย่างเดียวเลยไม่ให้หนูเดินไปพอหนูจะเดินเขาก็ขับรถจอดตัดด้านหน้าเลยใช่ พอหนูขึ้นวินเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็ขับรถตามหนูเลยตั้งแต่ตรงเซเว่นสวนส้มอะค่ะยันมาถึงตรง เข้ามาในซอยบิตไมตรีตรงสะพานเลยค่ะพี่ทีนี้หนูอ่ะตอนแรกหนูเอะใจแล้วว่าเขาต้องตามมาหนูก็เลยโทรหาป้าบอกว่าให้ป้าหนูออกมารับก่อนแล้วก็รีบทักหาเพื่อนแล้วก็บอกลุงวินว่าลุงวินคะคนนั้นเขาขับรถตามหนูมาเขาจะฉุดหนูขึ้นเพราะว่าหนูไม่รู้จักกับเขาลุงวินเขาก็อ้าวนึกว่ารู้จักกันทีนี้ลุงวินเขาก็เลยจอดรถใช่ค่ะเขาบอกว่าหนูอะบอกว่าให้เขาอะขับตามมาแต่หนูไม่ได้บอกเขาให้ขับตามมาใช่
อืม
แต่ว่าในคลิปอะค่ะหนูก็คือบอกไปว่าแบบเออพี่เดี๋ยวก็เจอหนูทักหนูก็ได้เพราะว่าหนูพยายามแบบว่าจะแบบออกจากจุดจุดนั้นนะคะเพราะว่าหนูกลัวว่าแบบหนูก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหรือเขาเป็นใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็โจ่งแจ้งอยู่นะคะตรงนั้นใช่เขายังกล้าทำอยู่
อืมตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะลูก
ใช่ ตอนแรกหนูตกใจเพราะตอนแรกหนูก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเขาคงแซวหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่เขาพยายามจะดึงหนูขึ้นเลยแบบดึงแขนหนูแรงมากแล้วแบบหนูบอกไม่ไปค่ะพี่ไม่ไปหนูบอกไม่เป็นไรค่ะหนูกลับเองได้เขาก็บอกเดี๋ยวไปส่งไม่ต้องเรียกวินหรอกไม่ต้องเรียกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พอหนูเรียกปุ๊บเขาก็ขับรถตัดหน้าไม่ให้วินเห็นหนูอย่างเงี้ย
อืม อืมเราไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนใช่ไหม
ใช่ หนูไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยค่ะแต่ว่าพอเอาคลิปลงก็คือมีแต่คนบอกว่าเขาเคยทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยแล้วก็มีคนโดนทำร้ายร่างกายด้วยแบบถ้าหนูเพราะว่าหนูจำป้ายทะเบียนรถเขาไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาจอดแนวขวางหนูอะค่ะใช่แล้วท้ายทะเบียนเขามันไปฝั่งถนนนะคะหนูก็เลยแบบไม่ทันมองก็เลยแบบว่า เออหนูก็เลยแบบถ่ายคลิปให้เพราะให้มันเห็นหน้าก่อนอย่างน้อยหนูไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นบ้างก็เลยแบบขอถ่ายไว้ก่อน
อืมแล้วเรามีการได้ไปแจ้งความหรือยังคะ
ใช่ ใช่ค่ะหนูไปแจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อตอนกลางคืน คืนที่เกิดเหตุก็คือพอตอนดึกหนูก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
อืมเจ้าหน้าที่มีการแนะนำอะไรมาบ้างหรือเปล่า
คือรุ่นพี่หนู คือพี่สาวหนูก็มีแบบพวกเพื่อนพวกอะไรเงี้ยเขาประกาศแล้วทีนี้มีคนเขา พอรู้แบบพอเห็นจำรถมันได้จำหมวกมันได้แล้วเขาไปเจอมันอยู่ที่แบริ่งอะค่ะพี่ใช่เขาก็เลยตามไปดูก็ไปเจอที่แบริ่งแล้วเหมือนเขาก็ถ่ายบัตรประชาชนมาถ่ายอะไรมาหนูก็ให้ตำรวจเรียบร้อยหมดแล้วแต่ก็
อืมแต่ก็ยังไม่มี
ใช่